สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Roegen Hobby ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องราวในศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นภัยซ่อนเร้นที่คุกคามแทบจะทุกฝ่าย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาถึงของ Tyranid ครับ แต่ว่าก่อนที่พวกมันจะเข้าโจมตีเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งครับที่พวกมันส่งมาก่อน นั่นก็คือเหล่า genestealer หน่วยแทรกซึมครับที่จะถูกส่งเป็นกองหน้าราว หนึ่งร้อย ปีหรือว่ามากกว่านั้นครับ เพื่อที่จะทำการ ลดการป้องกันของดวงดาวหรือเขตแดนนั้นลงไปนะครับ และพวกมันนะครับมีจำนวนมากและแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เกิดกลายเป็นลัทธิ genestealer ขึ้นมาครับ ในวันนี้เรามาจะสำรวจกันว่าพวกมันคืออะไรครับ แล้วการตั้งลัทธิขึ้นมานี้ทำไปเพื่ออะไรกันแน่ ก่อนอื่นเลยครับ เราต้องมาแกะทีละจุดกันก่อน ต้องเริ่มจากตัวของตัว genestealer เองนะครับ โดยตัว genestealer ตัวหลักนี้ครับ ผมใช้คำว่าเป็น Genestealer Prime แล้วกัน เพราะว่ามันคือตัว Tyranid ครับ ชนิดพิเศษที่ออกมาจากตัวของยาน Tyranid โดยตรงเลยครับ แล้วมันจะถูกส่งลงมาแบบเดียวกับที่ Tyranid ลงสู่บนโลก ก็คือตกลงมาเป็นสปอร์ แล้วมันก็ทำการแทรกซึมเข้าไปในเมืองต่างๆ พวกนี้ครับ นอกจากมันจะเป็นหน่วยแทรกซึมชั้นยอดแล้วนะครับ มันยังมีตัวค่อนข้างใหญ่ มีความแข็งแรงมากกว่ามนุษย์ทั่วไปครับ และเล็บที่คมกริบมาก เรียกได้ว่ามันนะครับ คล้ายๆกับ Space Marine ที่มีความอันตรายใกล้เคียงกัน แต่เพาะพันธุ์ได้เร็วมากๆ สามารถฉีกผ่านเกราะ Space Marine ได้อย่างง่ายดาย ความน่ากลัวของมันครับ ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายเท่านั้น แต่เพียงแค่ว่าหากพวกมันหลุดไปได้เพียงตัวเดียวครับ เข้าสู่ผืนดาว Space Hulk หรือว่า Hive City ใดๆก็ตามครับ มันจะสามารถแพร่เชื้อได้อย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ซ่อนตัวได้เก่งมาก ยากต่อการตรวจจับครับ เพราะว่าใครเข้าใกล้มันตายทั้งหมดเลย นอกจากว่ามันเล็งแล้วว่านี่คือเหยื่อที่มันจะใช้ไว้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความคิดการวางแผนที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก อีกทั้งครับยังอึดทนทานต่อการโจมตี อาวุธทั่วไปครับแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยด้วยความที่มีเกราะด้านนอกของมันอยู่แล้ว แล้วก็สภาวะรอบนอกครับที่เป็นอวกาศเนี่ยมันก็สามารถอยู่ได้ หรือว่าสภาวะที่เป็นพิษมันก็อาศัยได้ด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่มันทำนะครับ หลังจากลงไปแล้ว ไม่ใช่การล่าสังหารครับ มันคือการเข้าไปในแหล่งชุมชนครับ ที่ใดที่หนึ่งก็ตามครับ มันไม่สนใจ และมันจะทำการแพร่พันธุ์ครับ อย่างสยดสยอง สิ่งนั้นถูกเรียกว่า Genestealer Kiss ครับ โดยมันจะใช้อวัยวะพิเศษที่มีชื่อว่า Ovipositor ครับ ลักษณะคล้ายกับลิ้นนะครับ ก็คือลิ้นของมันนั่นแหละครับ แต่มันมีท่ออยู่ภายใน ซึ่งตัวท่อนี้นะครับ จะทำการส่งพันธุกรรมของมันเข้าไปสู่เหยื่อ เมื่อสัมผัสร่างของเหยื่อครับ ที่ทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ ผ่านรูตามร่างกายครับ การส่งพันธุกรรมนี้ครับ มันจะส่งพันธุกรรมของตนเองที่เหนือกว่าทุกเผ่าพันธุ์ครับ โดยมันจะแทรกซึมเข้าไปภายใน แล้วก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างพันธุกรรมของเจ้าของซะ หลังจากนั้นครับ จิตใจของสิ่งมีชีวิตนั้นนะครับ จะถูกครอบงำโดย Hive Mind ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ทำการควบคุมเรียกว่าเหมือนเป็นพวกเดียวกันไปเลยนะตอนนั้น คือจิตใจเขาอะถูกควบคุมไปแล้ว แต่ตัวเดิมอะอาจจะยังอยู่ก็เป็นได้ เหยื่อเหล่านี้ครับจะถูกเรียกว่า Broodmind ครับเป็นทาสไร้จิตใจดั้งเดิมครับผู้พวกนี้จะมีหน้าที่ในการแพร่พันธุ์ครับแพร่พันธุ์ให้ได้มากที่สุดครับส่งต่อพันธุกรรมของมันกำเนิดออกมาเป็นลูกหลานออกมาที่กลายพันธุ์เพิ่มขึ้นไปอีกกลายเป็น Genestealer Hybrid เหล่า Broodmind พวกนี้ครับจะทำการเลี้ยงดูเด็กพวกนี้ครับเป็นอย่างดีหรือทำการรวบรวมเด็กพวกนี้ครับด้วยตนเองและทำการฝึกฝนหลังจากนั้นครับเมื่อจำนวนมากยิ่งขึ้นครับพวก Broodmind พวกนี้นะครับมันจะมีคลาสของมันด้วยซึ่งแต่ละคลาสครับเขาจะมีหน้าที่แตกต่างกันไปมันจะสร้างลัทธิขึ้นมาครับเพื่อที่จะแทรกตัวอยู่ในสังคมของมนุษย์หรือว่าสังคมของสิ่งมีชีวิตอื่นครับได้อย่างแนบเนียนประมาณว่าเนี่ยนะมีความเชื่อใกล้เคียงกันแต่แค่พวกเราเนี่ยเป็นอีก sector หนึ่งเฉยๆอ่าทว่าครับ ขั้นตอนของการที่มันทำ Genestealer Kiss นะครับ หากถูกรบกวนหรือไม่สามารถทำได้ครบถ้วน ผู้ที่ถูกแพร่เชื้อครับจะยังคงติดเชื้อบางส่วนอยู่ครับแล้วก็มีการกลายพันธุ์บ้างแต่ว่าจะน้อยลงพวกนี้จะมีอิสระครับไม่เชื่อมต่อกับ Hive Mind อีกทั้งยังมีความสามารถในการต่อต้านพลังจิตของพวก Tyranid ได้ด้วยตัวตนเหล่านี้ครับจะซ่อนตัวเป็นอย่างมากครับแล้วก็เน้นความอยู่รอดของตัวเองเป็นมากที่สุด ส่วนมากแล้วครับโอกาสที่เกิดขึ้นกับคนพวกนี้ครับจะน้อยมากๆครับน้อยมากครับที่จะรอดมาได้ส่วนที่รอดเนี่ยส่วนแล้วก็จะสิ้นชีวิตกันไปเองหรือว่ามีอายุยืนยาวจนแบบไม่รู้ตัวว่าอ้าวฉันมีอายุยืนยาวขนาดนี้เหรอใช่แล้วครับเพราะว่าคุณได้ ดี เอ็น เอ ของ Tyranid มาทำให้คุณอายุยืนยาวแต่ว่าการกลายพันธุ์เนี่ยมันอาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ แต่ว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามครับนี่คือความน่ากลัวของมันครับเพราะว่าเหยื่อเนี่ยจะไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวทั้งชายและหญิงครับสามารถติดเชื้อแล้วส่งต่อไปเรื่อยๆโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเพศหญิงเนี่ยครับ หากมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายครับผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์ด้วยก็จะติดเชื้อครับประมาณว่าจิตใจของเขาครับจะค่อยๆถูกควบคุมควบคุมไปเรื่อยแล้วเขาก็จะกลายเป็นพวก Tyranid ไปหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆจนกลายเป็นว่าคนที่ถูกส่งต่อไปเรื่อยครับมันจะกระจายตัวเป็นอย่างมากกระบวนการนี้นะครับอาจกินเวลายาวนานถึงหนึ่งชั่วอายุคนหรือว่าสองขึ้นไปนะครับในการแพร่ขยายรุ่นแรก ก็เป็นเหตุผลนะครับที่เหตุใดทำไมการโจมตีของ Genestealer ทุกครั้งนะครับถึงมีกำลังพลมากเป็นพิเศษครับทั้งๆที่พวกเขาเนี่ยอาศัยอยู่ในส่วนลับของพื้นที่หรือพื้นที่ลับเนี่ยครับ มันมีความซับซ้อนไปอีกก็คือว่าเหล่าลูกหลานที่ออกมานะครับยิ่งรุ่นที่ห่างออกมารุ่นที่สี่ถึงรุ่นที่ห้านะครับจะไม่แสดงอาการกลายพันธุ์เลยครับที่สามารถเห็นได้จากภายนอก อีกทั้งครับพวกนี้เนี่ยถูกควบคุมโดย Hive Mind ก็จริงครับแต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ Hive Mind เนี่ยจะคุมตัวของ เอ่อ Brood Mind เท่านั้นนะครับหรือว่าตัว Genestealer หลักเท่านั้นส่วนตัวที่เหลือนะครับจะเป็นเหมือนตัวที่เชื่อมต่อขึ้นมากับตัว Brood Mind ทีหนึ่งพวกนี้ก็จะมีความแบบไม่เข้าใจตัวของ Hive Mind พอสมควร อีกข้อนะครับของการแพร่พันธุ์นะครับที่เขากล่าวอ้างมาว่ามีอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า canon ไหมผมหาข้อมูลไม่ได้ว่า canon ไหมแต่คือมันค่อนข้างจะโหดนิดนึงนะครับนั่นก็คือว่าพวกมันเนี่ยจะทำการจับผู้หญิงมาครับแล้วก็เอาไข่เนี่ยวางไว้ภายในฝังร่างของพวกเธอเอาไว้ครับภายในกำแพงชีวภาพจนเมื่อถึงเวลาครับที่ตัวอ่อนเนี่ยมันจะฟักตัวครับกำเนิดออกมาเนี่ยมันจะฉีกหน้าท้องออกมาสดๆเลยครับแล้วก็กลายเป็น genestealer ตัวน้อยๆออกมาเต็มไปหมดอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็กราฟิกไปนิดนึงนึกสภาพเหมือน Xenomorph ในหนัง alien อ่ะเออแบบนั้นเลยอ่ะโหดๆเลยนะครับแต่มีเยอะกว่า นี่นะครับคือผลงานและวิธีการของ Genestealer ตัวหลักนะครับใช้ใช้คำว่าเป็นตัว Genestealer Prime แล้วกันนะครับที่จะถูกส่งมาจาก Hive Fleet พวกนี้จะเชื่อมต่อกับ Hive Mind โดยตรง ต่อมาคือสายพันธุ์ย่อยครับหรือพวกที่สืบทอดสายเลือดต่อมาเริ่มจากตัวของ Broodmind ครับก็ดังข้างต้นเลยพวกนี้คือผู้ที่ติดเชื้อกลุ่มแรกนะครับแล้วก็ถูกควบคุมโดย Hive Mind แล้วพวกนี้ครับจะปฏิบัติการเหมือนกับสาขาย่อยของ Hive Mind ครับที่คอยสั่งการจากส่วนหลักแล้วก็มาส่งให้กับเหล่าลูกๆหลานๆครับว่าเนี่ยทำงานอะไรต่อก็คือเป็นการเชื่อมจิตกันมาครับโดยการสื่อสารนะครับเขาว่ากันว่าสามารถติดต่อได้ภายในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรครับคือเขาสามารถสัมผัสกันได้เลยว่าอ้อนี่นี่นะพวกเราเนี่ยเป็นพวก genestealer นะเรามารวมตัวกันหรือว่าเรามีคำสั่งแล้วนะว่านี่เราต้องทำสิ่งนี้พวกนี้ครับมีความสำคัญในการรวมตัวเชื้อสายเดียวกันแล้วก็กบดานอย่างลับๆครับแต่พวกนี้เนี่ยจะแทบไม่มีอาการภายนอกที่เห็นได้ชัดเลยเพราะอย่างที่บอกไปว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพวกที่เน้นเรื่องของการแพร่พันธุ์เสียมากกว่า ต่อมาครับคือ Broodlord ครับพวกนี้เป็นผู้นำของ genestealer มีความแข็งแกร่งที่สุดครับแล้วก็อันตรายมากก็คือเป็นรุ่นแรกเช่นเดียวกันครับแต่ว่ามีการกลายพันธุ์ที่ชัดเจนคือร่างกายเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่โตมากยิ่งขึ้นคือจะไม่เหมือนความเป็นมนุษย์อีกต่อไปแล้วทำหน้าที่ครับในการชี้นำอยู่ภายใต้การควบคุมของ Broodmind ที่หนึ่งเป็นหัวหน้าครับในการรวมตัวการวางแผนลอบโจมตีหรือเป็นหัวหน้าทีมอะไรพวกนี้นะครับจะมีความอันตรายค่อนข้างมาก Patriarch คือผู้ก่อตั้งลัทธิครับแล้วคอยสั่งสอนชี้นำการฝึกต่างๆเรียกง่ายๆก็คือว่าไอ้เจ้าพวกเนี่ยมันคือมันสมองครับของกลุ่มและสามารถใช้พลังจิตได้ด้วยเจ้าพวกนี้ครับมันจะมีพลังจิตที่ค่อนข้างรุนแรงเป็นพิเศษง่ายๆคือมันเหมือนเป็น psyker เลยละครับเจ้าเนี่ยมันสามารถที่จะเรียก Hive Fleet มาอย่างที่นี่ได้ก็คือว่านี่แหละคือ beacon ที่เรียก Hive Fleet มาครับและนอกจากนี้แล้วมันยังเป็นตัวที่คอยเหมือนประมาณว่าควบคุมภายในครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราจะศึกตรงไหนพวกเราจะเตรียมการยังไงอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพวกมันหลักๆเลย ต่อมาคือยัมการิ genestealer ครับนี้คือสายพันธุ์พิเศษครับที่หาได้ยากมากมันสามารถพรางกายได้ครับแบบเดียวกับกิ้งก่าถูกใช้งานเพื่อทำการลอบโจมตีอย่างเงียบๆเท่านั้นครับเจ้าพวกนี้จะไม่ค่อยมีสติสักเท่าไหร่ครับประมาณว่าเป็นแค่มือสังหารเท่านั้นเอง พวกนี้ครับคือสายพันธุ์ที่เรียกว่าบริสุทธิ์นะครับแล้วก็เป็นแกนนำในการก่อตั้ง Genestealer Cult ต่อมาคือพวกที่กำเนิดใหม่ครับหรือว่ารุ่นลูกรุ่นหลานนะครับพวกนี้จะถูกเรียกว่า Genestealer Hybrid นะครับโดยกองกำลังพวกนี้จะใช้เวลาพอสมควรครับในการสร้างแล้วก็แพร่กระจายตัวออกไปโดยรุ่นแรกๆนะครับที่กำเนิดออกมาหรือว่ารุ่นที่หนึ่งนะครับ จะมีพันธุกรรมที่ได้รับมาค่อนข้างบริสุทธิ์มากกว่ารุ่นหลังๆพวกนี้จะถูกเรียกว่า Pure Strain ครับแยกง่ายๆก็คือว่าลักษณะภายนอกของมันเนี่ยจะมีแขนขาครับงอกเพิ่มออกมาปกติดวงตาเนี่ยคล้ายๆกับตาแมวหรือตาสัตว์แล้วก็มีลักษณะหลังค่อมครับลักษณะนี้ครับจะทำให้พวกมันเนี่ยไม่สามารถแทรกซึมเข้ากับสังคมทั่วไปได้ผิดกับรุ่นที่สามหรือรุ่นที่สี่ครับที่จะมีอาการกลายพันธุ์น้อยกว่าแต่พวกมันเนี่ยมีความแข็งแกร่งค่อนข้างมากกว่าครับคือเป็นกำลังหลักในการต่อสู้แล้วก็ค่อนข้างที่จะดุร้ายมากกว่า การกลายพันธุ์ครับที่เล็กน้อยนะครับในหมู่ของรุ่นที่สามรุ่นที่สี่เนี่ยครับจึงเหมาะสมแก่การแพร่พันธุ์ที่แทรกซึมเข้าไปในจุดอื่นเนี่ยได้มากกว่าครับอีกทั้งแล้วครับพวกรุ่นสามรุ่นสี่นี้ยิ่งใส่เสื้อผ้าแล้วยิ่งตรวจจับได้ยากมากเพราะว่าลักษณะจำเพาะที่สามารถดูได้มีเพียงแค่ฟันที่แหลมคมเท่านั้นครับแล้วก็ดวงตาที่เหมือนสัตว์พวกนี้ครับจึงมักจะหลีกเลี่ยงในการเผชิญหน้ากับคนแปลกหน้าโดยที่จะพยายามปกปิดใบหน้าครับหรือว่าดวงตาของตนเอง ส่วนรุ่นที่ห้านี้นะครับจะแทบแยกไม่ออกเลยนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยไม่แสดงอาการกลายพันธุ์ใดๆเลยครับสิ่งเดียวที่กลายพันธุ์ครับคือสมองและก็จิตใจครับที่จะเชื่อมโยงกับทาง Broodmind เท่านั้นครับก็คือว่าเป็นพวกเดียวกับพวก genestealer แล้วก็เชื่อทุกอย่างโดยตรงพวกนี้จะแนบเนียนไปกับสังคมครับแล้วก็แพร่เชื้อไปครับโดยที่ไม่สามารถตรวจจับได้เลยแต่ก็แลกมาด้วยกับความอ่อนแอทางชีวภาพครับที่ไม่ต่างอะไรจากมนุษย์ปกติ นี่นะครับก็คือวัฏจักรของพวก genestealer เมื่อครบห้ารุ่นแล้วและมันก็จะวนกลับมาใหม่ครับต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้ตัวรุ่นที่ห้าเนี่ยแหละครับคือรุ่นที่อันตรายที่สุดเนื่องด้วย Imperium Guard นะครับจะสามารถถูกแทรกซึมด้วยพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับพวกนี้จะรู้มากด้วยนะประมาณว่าเอ้ยฉันเป็นรุ่นที่ห้าแล้วรุ่นนี้เนี่ยไม่มีใครที่สามารถจับได้ว่าฉันเนี่ยเป็นพวก genestealer จะแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มของ Imperium Guard ครับจะคอยเหมือนแบบบั่นทอนจากภายในดีไม่ดีครับพวกนี้เนี่ยกลายเป็นคนใหญ่คนโตอยู่ในเมืองก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นวัฏจักรของพวกมันครับแล้วก็พอมันครบห้าก็จะกลับมาวนใหม่ซึ่งรุ่นที่ต่อจากรุ่นที่ห้านี้นะครับจู่ๆครับพันธุกรรมก็จะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นครับก็จะกลายวนลูปกลายเป็นเหมือนรุ่นที่หนึ่งใหม่ก็คือมีลักษณะหลังค่อมแล้วก็หน้าตาเนี่ยเป็น genestealer เลยเหตุการณ์นี้ครับจะวนลูปต่อไปเรื่อยๆครับรุ่นต่อรุ่นจนพวกมันเนี่ยครับคิดว่าพร้อมแล้วที่ทำการเรียก Hive Fleet ลงมาครับตัวของ Patriarch ครับจะแสดงพลังจิตออกมาอย่างโดดเด่นและทำให้ Hive Fleet เนี่ยลงมาในขณะที่ Hive Fleet ครับเริ่มโจมตีนะครับพวก genestealer ครับจะทำหน้าที่ในการสร้างความวุ่นวายครับปิดระบบป้องกันดาวบั่นทอนการป้องกันครับให้ลดน้อยที่สุดจนท้ายที่สุดเมื่อ Hive Fleet มาถึงครับจะสังหารทุกอย่างรวมถึงตัวของ genestealer เขาด้วยนะครับที่จะถูกดูดกลืนไปเป็น biomass ด้วยเช่นกัน เรื่องหนึ่งครับที่เป็นความแปลกประหลาดนะครับก็คือความเชื่อของพวกมันว่าทำไมถึงต้องตั้งเป็นลัทธิขึ้นมาครับตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถหาคำอธิบายได้ชัดเจนว่าทำไมถึงต้องตั้งเป็นลัทธิแต่เราเชื่อได้ว่าการที่มันทำแบบนี้ครับมันหมายความว่ามันคือการแปลงภาพลักษณ์นะครับของความเชื่อเผ่าพันธุ์นั้นๆแล้วทำการบิดเบือนครับให้กลายเป็นลัทธินอกรีตประหลาดขึ้นมาโดยมีพื้นฐานทางชีวภาพของ Tyranid เป็นแกนหลักเออประมาณนี้อย่างเช่นการที่เขาเรียกองค์จักรพรรดิว่าองค์จักรพรรดิสี่แขนอะไรประมาณนี้อ่าพวก Genestealer เขานะครับจะบูชา Tyranid เป็นเทพเจ้าเรียกกันว่า Star Children ครับแต่หากเมื่อเขาอยู่ข้างนอกครับเขาจะเรียกกันว่าเหล่าเทวดาแห่งองค์จักรพรรดิ ตัวลัทธิครับมองการมาถึงของ Hive Fleet นี้เป็นดั่งคำทำนายอันแสนยาวนานครับที่จะนำพวกตนกลับสู่สวงสวรรค์หรืออ้อมอกของผู้สร้าง แต่ทว่าครับในความเป็นจริงแล้วเมื่อ Hive Fleet มาถึงครับเหล่า Star Children หรือ Tyranid หลักนะครับมันจะกัดกินสังหารทุกอย่างครับไม่ยกเว้นแม้แต่พวกตัวเองโดยเฉพาะ Genestealer เขาครับจะถูกสังหารทันทีฉีกเป็นชิ้นๆครับโดยไม่ลังเลณจุดนี้ครับแต่ละลัทธิจะมีจุดยืนที่แตกต่างกันออกไปครับมีการตอบสนองที่ไม่เหมือนกันหลักๆแล้วจะมีอยู่สองอย่างคือ หนึ่ง ทราบอยู่แล้วว่าจะต้องลงเอยเช่นนี้จึงยอมถูกกลืนกินไปแต่โดยดีครับอีกแบบหนึ่งครับคือตกใจแล้วก็สะพรึงกลัวครับเมื่อรู้ว่าทั้งหมดที่พวกตนเนี่ยทำมาสั่งสมมาครับเป็นเพียงแค่เศษเนื้อไบโอแมสที่ใช้แล้วทิ้งเท่านั้นครับในบางส่วนนี้นะครับจะทำการต่อต้านไม่ยอมรับความตายครับแฝงตัวเข้ากับเหล่ามนุษย์ครับหรือเผ่าพันธุ์นั้นๆช่วยในการต่อสู้ครับแต่ไม่มีรายงานนะครับว่าไอ้พวกที่คิดต่อต้านเนี่ยมีการรอดพ้นมาได้เท่าไหร่ครับแต่มีตัวอย่างที่ชัดเจนครับอย่างเช่น เคสของดาวโซธาครับก็คือบ้านเกิดของเหล่า Side of the Emperor ที่หลังจากการรุกรานของดวงดาวจบลงแล้ว Hive Fleet ได้จากไปครับยังคงหลงเหลือ Genestealer เขาครับดั้งเดิมอยู่มากพอสมควรครับที่ทำให้เกิดการปะทะกับคณะของเบลิสติคอลที่กลับมายังโซธาเพื่อทำการศึกษาเสาฟารอสครับแต่ท้ายที่สุดพวกมันก็ถูกทำลายไปสิ้นพร้อมกับเหล่า Firstborn ของ Side of the Emperor ที่สังหารพวกมันไปจนหมด ในอาณาจักรของ Imperium ครับเนื่องด้วยดวงดาวครับมากมายในการปกครองนั้นมีนับล้านล้านดวงขยายออกไปทั่วกาแล็กซี่หูตาของทางการนั้นไม่สามารถรับรู้ถึงภัยซ่อนเร้นนี้ได้อย่างทันเท่าควร ก่อนหน้าจะมีการรุกรานอย่างหนักของพวก Tyranid ครับ พวก Genestealer เขาได้แพร่พันธุ์อยู่ในส่วนลับๆของสังคมมนุษย์ครับมาหลายชั่วอายุคนจนกลายเป็นว่าบางดาวนะครับแทบจะกลายเป็นของพวกมันไปแล้วทางแก้เดียวครับณตอนนั้นที่คิดได้คือการ Exterminatus ทิ้งทั้งดาวโดยการค้นพบนะครับว่ามีเผ่าพันธุ์ประหลาดนี้ครั้งแรกก็คือเมื่อปี ห หกร้อยแปดสิบ ศตวรรษที่ สี่สิบเอ็ด บนดาวกอซาควินทัสครับในช่วงแรกครับอิมพีเรียมเนี่ยไม่เข้าใจวิธีการแพร่พันธุ์ของพวกมันครับว่ามันทำได้อย่างไรครับเลยกลายเป็นว่าหละหลวมครับเกิดการแพร่พันธุ์ของมันเนี่ยต่อเนื่องไปเรื่อยๆผลที่ตามมาครับคือความล่มสลายของดวงดาวในระบบเนี่ยครับอย่างเป็นปริศนากระทั่งครับเมื่อพวกเขาคิดว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องศึกษาพวกมันสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับจึงทำการจับตัวอย่างมาครับก็ทำให้ทราบถึงวิธีการของพวกมันได้ไงคือจับทั้งตัว genestealer แล้วก็จับตัวทั้งคนที่ถูกติดเชื้อครับออกมาทดลองก็นี่ก็คือครับคือความเปลี่ยนแปลงที่ทำให้พวกอิมพีเรียมเนี่ยเข้าใจพวก genestealer มากยิ่งขึ้นครับ การตรวจสอบและจับตามองครับที่สามารถสังเกตได้ทั้งอิมพีเรียมและอินควิซิชันครับจะคอยส่งผู้เชี่ยวชาญหรือสายลับครับแทรกซึมไปยังจุดต่างๆของดวงดาวครับเพื่อค้นหาเศษเสี้ยวของความเป็นไปได้ว่าเอ๊ะมันมีลัทธิประหลาดอยู่ที่เกี่ยวข้องกับพวก alien อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะอ่านี่ก็จะเป็นหน้าที่ของพวกเขาครับที่ทำพวกนี้ไปหลังจากนั้นเมื่อมีการค้นพบก็จะใช้กองกำลังพิเศษครับอย่าง Space Marine ในการเข้าทำลายหรือว่าหากจำเป็นจะนำกองกำลังของ Imperium Guard ครับที่อยู่นอกดาวนะจะไม่ใช่ของดาวดวงนั้นเพื่อมาจัดการภายในเหตุนะครับทำไมถึงทำเช่นนี้เพราะว่า หากมีการติดเชื้อเป็นไปได้ว่า Imperium Guard ที่อยู่บนดาวดวงนั้นอาจมีการแทรกซึมไปแล้วก็เป็นได้ครับวิธีนี้คือวิธีที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้หรือวิธีสุดท้ายครับก็คือการ Exterminatus ครับทำลายทุกอย่างบนดาวครับแล้วก็เริ่มใหม่ทั้งหมดนี่คือหนทางสุดท้ายแล้ว ด้วยความเป็นลัทธิของพวกมันครับที่ภายนอกนั้นนะครับไร้พิษไร้ภัยต่อดวงดาวครับจึงมักถูกมองข้ามไปครับและไม่เคยแสดงท่าทีก้าวร้าวหรือสร้างปัญหาใดๆต่อสังคมเลยแต่นี่ครับเป็นเพียงแค่เครื่องมือของลัทธิครับที่สร้างขึ้นมาเท่านั้นเพราะมันรู้ครับว่าหากพวกมันไม่โดดเด่นไม่ทำตัวแบบว่าโอ้เนี่ยพวกเราเป็นลัทธิยิ่งใหญ่เงี้ยเขาจะมีปัญหาอะไรครับแต่ถ้าหากว่าโดดเด่นขึ้นมาเมื่อไหร่ครับมีเรื่องแน่ๆเมื่อเวลาผ่านไปครับ พวกลัทธิพวกนี้เนี่ยจะมีอำนาจมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะขยายอิทธิพลครับไปยังทุกภาคส่วนได้นี่คือความน่ากลัวของพวกมันครับหากถูกค้นพบก่อนครับพวก genestealer ครับจะใช้ความรุนแรงทันทีครับทำการก่อจลาจลสร้างความวุ่นวายทำลายกองทัพใดก็ตามครับที่เข้ามาขัดขวางหรือแม้กระทั่งประชากรครับที่อยู่บนดาวดวงนั้นพวกมันครับนอกจากกลุ่มของมนุษย์แล้วหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มันเข้าไปแฝงอยู่เนี่ยหากมีสิ่งมีชีวิตอื่นครับที่เข้ามารบกวนหรือว่าเป็นภัยครับอย่างเช่นพวกออกพวกเคออสพวกทาวนะครับหรือพวกครูดนะครับพวกมันจะถือว่าเป็นภัยคุกคามเช่นเดียวกันครับแล้วก็ทำการต่อสู้ แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกมันครับก็จะเป็นการรอให้ fleet มาถึงแล้วก็ถูกดูดกลืนกลับไปนั่นเองเมื่อนั้นครับแผนการก็จะเริ่มต้นในการยึดครองดวงดาวนั้นๆไป นี่คือเรื่องราวของ genestealer Cults ครับแล้วก็วิธีการที่พวกมันครับสามารถแทรกซึมเข้ามาสู่สังคมในชีวิตอื่นได้อย่างแนบเนียนนั่นเองนี่ก็จะเป็นเรื่องราวของพวกมันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย